รายการหลักสูตรสอนภาษา วิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกวันอังคารเวลา 15:50 น.จนถึงเวลา 16:10 น.เราก็จะมาพบกันในรายการวิทยุเพื่อการศึกษาตามโครงการผลิตสื่อดิจิทัลส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มสาระวิชาภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตามหลักสูตรกรมส่งเสริมการเรียนรู้ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะพาไปเรียนรู้สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้ทักษะภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับน้องๆหนูๆในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นว่าทุกวันนี้ศัพท์ต่างๆมีการอัปเดตไปอะไรอย่างไรบ้างการที่เราจะใช้การสื่อสารในภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องและนำความรู้ที่ได้จากรายการโดยอาจารย์เดียวที่มาให้ข้อมูลการใช้ภาษาอังกฤษกันอย่างถูกต้องกับทางรายการในวันนี้ก็สามารถนำไปใช้สำหรับการเรียนของเราหรือว่าใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันเมื่อเราต้องมีการติดต่อกับชาวต่างชาติหรือว่ามีการดูหนังหรือว่าฟังเพลงหรือว่ามีการสนทนาต่างๆหรือว่ามีการพบเห็นคำศัพท์นะครับเราอาจจะคุ้นเคยกันบ้างแหละว่ามันคืออะไรแต่ถ้าได้ฟังจากรายการไปในวันนี้แล้วพบว่าเนี่ยแหละฉันฟังมาจากรายการสอนภาษาอังกฤษจากทางสถานีวิทยุศึกษานะก็จะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับที่ได้ฟังแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงอีกด้วยวันนี้ครับในรายการสอนภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.ต้นกับอาจารย์เดียวหรืออาจารย์วณิชกิจเจริญสำหรับเนื้อหาในบทสอนในวันนี้นะครับก็จะไปเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำเจ้าพระยา ฟังมาถึงตรงนี้แล้วแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนอกจากเจ้าพระยาริเวอร์แล้วยังมีอะไรอีกบ้างครับ อย่ารอช้ากันเลยครับไปรับฟังจากทางอาจารย์เดียวเลยดีกว่าว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำเจ้าพระยาในหัวข้อ One Day in Bangkok ในวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ
สวัสดีครับผู้เรียนทุกคน วันนี้อยู่กับอาจารย์เดียวในวิชาภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หัวข้อของวันนี้นะครับก็คือ One Day in Bangkok One Day in Bangkok เนื้อหาของวันนี้นะครับ เราก็จะมาฝึกพูดเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นภาษาอังกฤษ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็คือแม่น้ำที่ขึ้นชื่อของเราชาวไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพูดถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นภาษาอังกฤษเราจะพูดอย่างไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับ ประโยคแรกที่อยากให้ทุกคนฝึกพูดนะครับก็คือ This is the Chao Phraya River ลองพูดตามนะครับ This is the Chao Phraya River นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา เวลาพูดชื่อแม่น้ำนะครับ ให้ใส่ the ข้างหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นสังเกต แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นภาษาอังกฤษ the Chao Phraya River the Chao Phraya River ประโยคต่อไปที่สามารถเอาไปพูดกับชาวต่างชาติหรือฝรั่งก็คือ It is famous river in Thailand. It is a famous river in Thailand. มันเป็นแม่น้ำที่โด่งดังมีชื่อเสียงในประเทศไทยนะ มันเป็นแม่น้ำที่โด่งดังมีชื่อเสียงในประเทศไทยคำว่า famous famous แปลว่ามีชื่อเสียง แปลว่าโด่งดัง ลองพูดอีกสักรอบนะครับ It is a famous river in Thailand. ฝรั่งเขาก็คงจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันโด่งดังด้านอะไร เราก็อาจจะพูดว่า You can see many boats and temples along the river. You can see many boats and temples along the river. พวกคุณเนี่ยนะก็สามารถเห็นเรือมากมาย และวัดมากมาย ตามทางตามแม่น้ำนะคุณสามารถเห็นเรือมากมาย เห็นวัดมากมายไปตามแม่น้ำประโยคต่อไปอาจจะพูดว่า Tourists like to take a cruise here. Tourists like to take a cruise here. นักท่องเที่ยวชอบล่องเรือกันที่นี่ นักท่องเที่ยวชอบล่องเรือกันที่นี่คำว่า take a cruise take a cruise ก็คือล่องเรือนะครับ here ที่แปลว่าที่นี่ ที่นี่ก็คือที่ไหน ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา อยากจะพูดถึงวิวบ้าง จะพูดยังไง The view is very beautiful, especially at sunset. อีกสักรอบนะครับ The view is beautiful, especially at sunset. เราก็อยากจะบอกว่าวิวเนี่ยสวยนะ สวยมากเลย โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตก เวลาพูดคำว่าวิวเป็นภาษาอังกฤษ ออกเสียงว่า view view มันจะเหมือนเอา for fun กับยอยักษ์มาควบกล้ำ view view คำว่า sunset แปลว่าพระอาทิตย์ตก อีกสักรอบ The view is very beautiful, especially at sunset. ต่อไป ลองพูดตาม There are many markets and restaurants near the river. There are many markets and restaurants near the river. ก็มีตลาดมากมาย มีร้านอาหารมากมายอยู่ใกล้ใกล้แม่น้ำนะ มีตลาดมากมาย มีร้านอาหารมากมายอยู่ใกล้ใกล้แม่น้ำคำว่ามีเนาะก็คือ there are นะครับ there are ต่อไปนี้ ผู้เรียนอยากจะพูดว่ามีนั่นมีนี่ก็ขึ้นประโยคด้วย there are ไป ประโยคต่อไปลองพูดตามนะครับ You can visit famous temples like วัดอรุณ You can visit famous temples like วัดอรุณ คุณสามารถเยี่ยมชมวัดดังๆมากมาย เช่นวัดอรุณนะคุณสามารถเยี่ยมชมวัดดังๆมากมาย เช่นวัดอรุณ แน่นอนนะครับ วัดอรุณก็ถือเป็นวัดหนึ่งเลย ที่เวลาฝรั่งมาเที่ยวไทยเนี่ยก็อยากจะเจออยากจะเห็นนะ You can visit famous temples like วัดอรุณ
คุณผู้เรียนและคุณผู้ฟังครับสำหรับในบทเรียนบทนี้ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าเจ้าพระยา River ในหัวข้อ One Day in Bangkok ก็โอ้มีคำศัพท์ที่นอกจากที่เราอาจจะรู้แค่ว่าที่อย่างส่วนตัวเนี่ยผมรู้แค่ว่าเจ้าพระยา River ก็แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละครับแต่ว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องต่างๆเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับก็มีหลากหลายกันเลยนะครับที่ทางอาจารย์เดียวเนี่ยได้มีการนำมาสอนในบทเรียนบทนี้ทีนี้ครับก็ถึงเวลาที่ผู้เรียนเฝ้าใจจดใจจ่อรอกันแล้วนะครับนั่นคือช่วงของการทำแบบทดสอบนั่นเองครับอย่ารอช้าไปติดตามจากทางอาจารย์เดียวได้เลยครับ
โอเคครับ ไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า แบบฝึกหัดข้อที่ 1 โจทย์ถามว่า What is the เจ้าพระยา River? What is the เจ้าพระยา River? ถามว่าแม่น้ำเจ้าพระยาคืออะไร แม่น้ำเจ้าพระยาคืออะไร ข้อ A a mountain ข้อ B a shopping mall ข้อ C a famous river in Thailand หรือข้อ D a school in Bangkok ตอบข้อไหนดีครับ คำตอบคือ
ข้อ B ครับอาจารย์ครับ
ข้อ B นะครับ a shopping mall เป็นคำตอบที่ยังไม่ถูกครับ
ครับ
เพราะว่า a shopping mall แปลว่าห้างสรรพสินค้าครับ
อืมตอบข้อ C แล้วกันครับ
ต้องเป็นข้อ C แน่ ๆ เลยนะครับ ก็คือ a famous river in Thailand A famous river in Thailand ก็จะแปลว่าแม่น้ำที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยแน่นอนครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็คือแม่น้ำที่มีชื่อเสียง
อืม
ในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ที่เหลือก็ผิดนะ a mountain แปลว่าภูเขา School in Bangkok โรงเรียนในกรุงเทพก็ไม่ใช่นะคำตอบจะเป็นข้อ C นั่นเอง ไปดูข้อ 2 กันดีกว่านะครับ ข้อ 2 โจทย์ถามว่า What can tourists do on the เจ้าพระยา River? What can tourists do on the เจ้าพระยา River? ถามว่านักท่องเที่ยวสามารถทำอะไรได้ ที่แม่น้ำเจ้าพระยา มีทั้งหมด 4 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกไหนดีระหว่างตัวเลือก A ride an elephant ตัวเลือก B take a boat or cruise ตัวเลือก C climb a mountain หรือตัวเลือก D play basketball
ข้อ B ครับ
ข้อ B นะครับ take a boat or cruise เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ B นะ take a boat ขึ้นเรือ take a cruise ล่องเรือนะครับ แน่นอนเราสามารถขึ้นเรือหรือล่องเรือได้ที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่เหลือทำไม่ได้หรอกครับนะ
ครับ
อย่างข้อ A ride an elephant ขี่ช้างไม่ได้ ข้อ C climb a mountain ปีนภูเขาไม่ได้ ข้อ D play basketball เล่นบาสเกตบอลก็ไม่น่าได้นะครับคำตอบจะต้องเป็นข้อ B นะ take a boat or cruise
อืม
เก่งมากเลยนะครับ ไปดูข้อ 3 กันดีกว่า ข้อ 3 โจทย์ถามว่า What can you see along the river? What can you see along the river? คุณสามารถเห็นอะไร ที่แม่น้ำเจ้าพระยาได้นะ คุณสามารถเห็นอะไรไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา มีทั้งหมด 4 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือก A skyscrapers only ตัวเลือก B beaches ตัวเลือก C temples and local markets หรือตัวเลือก D airports คำตอบคือข้อไหนดีครับ คำตอบคือข้อ C temples and local markets ก็คือจะเห็นวัดแล้วก็เห็นตลาดนั่นเองเนาะ เห็นวัดและเห็นตลาดนะ ไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เหลือเนี่ยไม่น่าจะตอบได้ อย่างข้อ A เนี่ยจริงๆเกือบถูกนะ มันผิดตรงที่คำว่า only ที่แปลว่าเท่านั้น skyscrapers only ตึกสูงสูงเท่านั้น จริงๆ ตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราอาจจะเห็นตึกสูงๆ แต่ไม่ใช่แค่ตึกสูงๆไง จึงตอบข้อ A ไม่ได้ Beaches แปลว่าชายหาดไม่ได้ Airports ในข้อ D แปลว่าสนามบินต่างๆ มากมายก็ไม่ได้ ไปดูข้อ 4 กันดีกว่านะครับ ข้อ 4 โจทย์ถามว่า Which of the following is a good sentence to introduce the river? Which of the following is a good sentence to introduce the river? ประโยคใดต่อไปนี้ ถือเป็นประโยคที่ดีที่จะเอาไปใช้แนะนำแม่น้ำนี้ มีทั้งหมด 4 ตัวเลือกนะครับ ระหว่างตัวเลือก A this is a very hot place ตัวเลือก B this is the Chao Phraya River, it is famous for boat tours ตัวเลือก C I play football at the river หรือตัวเลือก D it is a quiet village in the north ประโยคไหนเป็นประโยคที่ดีในการแนะนำแม่น้ำเจ้าพระยาคำตอบคือ แน่นอนครับ ต้องตอบข้อ B นั่นเอง This is the Chao Phraya River. นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะ It is famous for boat tours. มันมีชื่อเสียงด้าน boat tours ก็คือการขึ้นเรือชมเมืองนะ ที่เหลือผิดนะครับ อย่างข้อ A เนี่ย This is a very hot place นี่เป็นสถานที่ที่ร้อนมากๆ จริงอยู่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะร้อนนะ แต่มันก็ไม่ได้ประโยคที่ดีที่จะเอาไปแนะนำแม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหมครับ ข้อ C I play football at the river ฉันเล่นฟุตบอลที่แม่น้ำแห่งนี้ตอบได้ไหมครับ ไม่ได้ และข้อ D เนี่ยนะ แค่ผู้เรียนเจอคำว่า village ยังไงก็ตอบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า village แปลว่าหมู่บ้าน แม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่หมู่บ้านนะ It is a quiet village in the north มันเป็นหมู่บ้านเงียบๆในภาคเหนือตอบได้ไหมครับ ตอบไม่ได้นะคำตอบจึงต้องเป็นข้อ B นะ ไปดูข้อ 5 กันดีกว่านะครับ ข้อ 5 โจทย์ถามว่า What temple is near the Chao Phraya River? What temple is near the Chao Phraya River? โจทย์ถามว่าวัดอะไรหรือวัดไหนเนี่ยอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยา วัดอะไร วัดไหนอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีทั้งหมด4ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือก A วัดอรุณ ตัวเลือก B วัดพระสิงห์ ตัวเลือก C วัดพระธาตุดอยสุเทพ หรือตัวเลือก D วัดร่องขุ่น นอกจากทดสอบความรู้ด้านภาษาแล้วเนี่ย ทดสอบความรู้รอบตัวด้วยนะครับ วัดไหนอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยา วัดที่อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา ก็น่าจะเป็นข้อ A วัดอรุณนั่นเอง วัดอื่นไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าวัดอื่นอยู่ใกล้อะไรหรืออยู่ในจังหวัดไหนเนี่ยก็อาจจะต้องไป Google กันดูนะครับ แน่นอนครับวัดอรุณนะก็เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากจะเห็นเวลามาเที่ยวกรุงเทพนะครับ วัดอรุณจริงๆมีภาษาอังกฤษไหม มี เราสามารถเรียกวัดอรุณเป็นภาษาอังกฤษว่า the Temple of Dawn the Temple of Dawn คำว่า dawn สะกด D A W N คำว่า dawn เนี่ยมันแปลว่ารุ่งเช้าไง มันแปลว่ารุ่งเช้า จึงไม่แปลกที่เวลาจะพูดวัดอรุณเป็นภาษาอังกฤษให้พูดว่า the Temple of Dawn นั่นเอง
โอ้สำหรับบทเรียนในบทนี้นะครับสำหรับแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าเจ้าพระยา River ในหัวข้อ One Day in Bangkok ก็ต้องบอกว่าเต็มอิ่มกันเลยนะครับเพราะนอกจากจะเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ต้องบอกว่าสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเมื่อเราไปแล้วมีอะไรมากกว่าแค่แม่น้ำนะครับก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตของทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งฝั่งพระนครและก็ฝั่งของธนบุรีเนี่ยนะครับซึ่งแยกออกจากกันซึ่งทั้งสองฝั่งนี้ครับก็มีทั้งสิ่งสำคัญสิ่งปลูกสร้างสำคัญทางโบราณสถานนะครับที่มีมาอย่างยาวนานเลยอย่างเช่นที่เมื่อจบไปสักครู่นั้นก็คือวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารที่ตั้งอยู่ฝั่งธนบุรีนะครับก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดโพเนี่ยนะครับซึ่งวัดอรุณเนี่ยก็ถือว่า ถือว่ามีชื่อเรียกภาษาอังกฤษที่สอดคล้องกันนะครับ แล้วก็มีความงดงาม ถ้า เรานึกถึงก็อาจจะเหมือนคล้ายๆกับในนิยายเนี่ยแหละครับ The Temple of Dawn Dawn นี่ก็เหมือนว่ารุ่งเช้านะครับ Temple of Dawn ก็ สอดคล้องกับคำภาษาไทยที่มีการใช้ภาษาที่สละสลวยนะครับ อย่างถ้าภาษาอังกฤษอาจจะเช้าตรู่หรืออะไรก็ตาม แต่เราจะไม่ใช้วัดเช้าหรือวัดเช้าตรู่อะไรอย่างนี้ครับ ก็วัดอรุณก็เหมือนเป็นว่าแลกแย้มเบิกบานยามเช้านะครับ ก็นำมาใช้ในจุดนี้ หรือแม้กระทั่งของวัดโพครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับฝั่งของวัดอรุณเนี่ยนะครับ แต่ว่าอยู่ทางฝั่งของพระนครเขา ก็ต้องบอกว่าวัดโพเนี่ยเราก็ในภาษาอังกฤษก็มีชื่อทับศัพท์นะครับ เรียกว่าวัดโพก็ได้เลย ฝรั่งก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าก็มีอีกชื่อหนึ่งที่ต้องบอกว่านำมาใช้กันนะครับ ก็คือ The Temple of Reclining Buddha เพราะว่าที่วัดโพเนี่ยมีพระนอนที่บอกได้ว่ามีองค์ใหญ่แล้วก็มีความสวยงามอย่างมากชาวต่างชาติที่มาเนี่ยต่างแวะเวียนมาก็ต้องสักครั้งเนี่ยก็ต้องได้มีการมาเยี่ยมชม แล้วก็ถ่ายรูปกับพระนอนหรือว่า Reclining Buddha ที่วัดโพที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งรูปปั้นของฤาษีดัดตนที่อยู่ในฝั่งของวัดโพเขาก็มีคำศัพท์ที่ใช้เรียกเฉพาะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปเรียนหรือว่าไปศึกษากัน เพราะว่า ในบทเรียนบทนี้เวลาของเราเนี่ยก็ไม่พอจริงๆนะครับ หากมีโอกาสเนี่ยก็อย่าลืมแวะเวียนไปนะครับ ทั้งวัดโพ The Temple of Reclining Buddha แล้วก็วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร The Temple of Dawn ก็ไปเยี่ยมชมนอกจากจะชมความสวยงามแล้ว ก็ลองไปฝึกทักษะภาษาอังกฤษกันได้ในพื้นที่ของวัดจริงๆ หรือว่าการท่องเรือร่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาชมทัศนียภาพก็สามารถเรียนภาษาอังกฤษควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าก็มีชาวต่างชาติจำนวนมากเนี่ยท่องร่องเรือไปกับเรานะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะแอบได้ยินไกด์ภาษาอังกฤษที่มีมากับกลุ่มกรุ๊ปทัวร์นะครับบรรยายเป็นภาษาอังกฤษเราก็ อาจจะมีการเยี่ยหูฟังไปบ้าง แล้วก็ได้รับทราบประวัติของวัดต่างๆเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้กับ One Day in Bangkok เจ้าพระยา River ก็จบลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า ก็ขอฝากช่องทางรับฟังกับคุณผู้ฟังกันสักนิดนึงนะครับสำหรับรายการวิทยุเพื่อการศึกษาตามโครงการผลิตสื่อดิจิทัลส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มสาระวิชาภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตามหลักสูตรกรมส่งเสริมการเรียนรู้ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือคุณผู้ฟังหรือว่าผู้ที่ติดตามนะครับเรียกกันสั้นๆง่ายๆเลยรายการภาษาอังกฤษระดับม.ต้นนะครับที่จะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนหรือแม้กระทั่งใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับฝากติดตามกันไว้ด้วยในช่วงเวลา 15:50 น.จนถึงเวลา 16:10 น.ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา FM 92 หมุนมาฟังกันได้เลย หรือที่ช่องทางออนไลน์อย่างเว็บไซต์ www.moeradiothai.net ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางรับฟังรายการนะครับ หรือจะไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage วิทยุศึกษาก็ได้เช่นกัน หรือที่ช่องทาง YouTube FM 92 วิทยุศึกษาออนไลน์ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เรียกได้ว่าหลากหลายช่องทางติดตามรับฟังรายการของเราเลยนะครับ เอาละครับ ในวันนี้ผมธนัชพลมีบุญแล้วก็อาจารย์เดียว อาจารย์วณิชกิจเจริญ ก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ